สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ เช้านี้คุณรตีเดินทางมาถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีเรียบร้อยนะคะ โดยสวัสดิภาพค่ะ ไม่มีเหตุการณ์ขัดข้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ เช้านี้ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตอากาศกำลังเย็นสบาย อุณหภูมิประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ แต่ดูด้านนอกนะคะ ก็ยังมีเมฆค่ะ ยังไม่มีแดดนะคะ ในช่วงนี้ยังเช้าอยู่ค่ะ พอเราลงจากเครื่องนะคะ ก็เดินตามทางเดินไปเรื่อยๆค่ะ ตามป้ายนะคะที่บอกทางว่าไปรับกระเป๋าค่ะ เราเดินตามป้ายทางออกและ ที่บอกทางว่าไปรับกระเป๋านะคะ เดินมาถึงจุดนี้จะเป็น จุดสำหรับ พาสปอร์ต control นะคะ หรือสแตมป์เข้าเมืองนะคะ แต่ ภายในบริเวณนี้จะเป็น transit หรือเป็นคนที่จะต่อเครื่องไปที่อื่นอีกนะคะ
เราลงไปด้านล่างนะคะ ไปสแตมป์เข้าเมืองค่ะ หลังจากที่ผ่านสแตมป์เข้าเมืองมาแล้วนะคะ เราก็เดินต่อมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อไปรับกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า กระเป๋าเราจะรับที่สายพานที่เท่าไหร่ นะคะ ก็จะเดินทางไปนะคะ ตอนนี้กำลังจะเป็นสแตมป์ออกเมือง แต่เราจะไปโน่นค่ะ ไปรับกระเป๋า โอ้คนเดินทางเยอะมากค่ะ ที่เราเดินออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ คนที่เข้าแถวยาวๆอยู่นี่คือเขากำลังจะ เอ่อออกไปที่เกตนะคะ แต่เราไม่ไปค่ะ เราเพิ่งออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ค่ะ ลงไปรับกระเป๋านะคะ บันไดนี้ไปค่ะในห้องนี้นะคะ ที่จะรับกระเป๋ามาดูที่บอร์ดค่ะ ว่า flight ที่เรามาเนี่ยจะรับที่สายพานที่เท่าไหร่นะคะ เอ่อของเรา เอส คิว ศูนย์สองหก รับที่สายพานที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ กระเป๋ากันนะคะ นี่ค่ะห้องรับกระเป๋า เราไปที่สายพานหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ การรถเข็น เพื่อใส่กระเป๋าใส่สัมภาระนะคะ ก็ต้องมาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ จ่ายหนึ่งยูโรค่ะ แต่ต้องใช้การ์ดนะคะ ไม่รับเหรียญไม่รับเงินสดค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งยูโรนี้ไม่คืนนะคะ คือหมายความว่าเช่าไปเลยค่ะ เรามารับที่สายพานที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้กระเป๋าก็เริ่มมาแล้วค่ะ คนก็รออยู่ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ว่ากระเป๋าเราออกมาแล้วยัง เขาก็จะมาตามสายพานแบบนี้นะคะ คนก็รอรับกระเป๋านะคะ ถ้าเป็นพนักงานมาจากสายการบินเขาก็จะรับอีกสายพานหนึ่งนะคะ ส่วนผู้โดยสาร ก็จะรับอีกสายพานหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ คนรอเยอะ ไหลมาเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ยังไม่มา เช้านี้อากาศร้อนค่ะ ตอนอยู่ในเครื่องบินนี่ สิบหก องศานะคะ ที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ สองใบนี้คือใบที่เราหิ้วขึ้นเครื่องค่ะ กระเป๋าถือกับ backpack นะคะ รอกระเป๋าใบใหญ่ค่ะ ยังไม่มา นี่มาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วค่ะ ใบนั้น นะคะ มาแล้ว ได้กระเป๋าครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินออกไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีการสุ่มตรวจกระเป๋าไหม ขอให้ผ่านฉลุยแล้วกันนะคะ ไปค่ะ มาจากตรงนี้แหละค่ะ วันนี้โชคดีไม่มีใครยืนรอตรวจอยู่เลยนะคะ เรียบร้อย มีคนมารับด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถึงละเยอรมันแล้วค่ะ จะเดินทางจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตไปสตุตการ์ดด้วยรถไฟความเร็วสูงนะคะ นี่ค่ะ เราเดินมาจาก Terminal บี หนึ่ง ที่พวกเรามาถึงนะคะ Terminal หนึ่ง บี แล้วก็ไปนี่ค่ะ ไปตามลูกศรเลยค่ะ ที่บริเวณใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะคะ ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ก็ยังมีสถานีที่ตรวจโควิดอยู่นะคะ นี่ค่ะ โควิด สิบเก้า Center ดูราคานะคะ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หกสิบเก้า ยูโร สิบสอง ชั่วโมง เจ็ดสิบเก้า ยูโร หก ชั่วโมง เก้าสิบเก้า นะคะ สาม ชั่วโมงนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ สามสิบ นาที สองร้อยหกสิบเก้า นะคะ สำหรับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทาง ถ้ายังมีประเทศใดที่ร้องขออยู่ หรือยังมีสายการบินใดที่ร้องขออยู่นะคะ ส่วน Quick Test หรือ เอ ที เค นี้ สิบห้า นาทีนี่คือ ยี่สิบเก้า ยูโรค่ะ นี่นะคะ คือ ศูนย์ตรวจภายใน สนามบิน ที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ ใกล้ๆกับ สถานีรถไฟนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะนั่งรถไฟจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตไปที่สตุตการ์ดค่ะ ไปกันค่ะ นี่คือภายในบริเวณ สถานีรถไฟสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ ชานชาลาอยู่ด้านล่างค่ะ เราต้องเดินไปตามป้ายชานชาลาต่างๆ นี่คือทางที่เดินเข้าไปภายในอาคารของสนามบินนะคะ What time of our train?
Eight, eight fifty-two.
โอเค ขบวนของพวกเรานะคะ ขบวนรถไฟของพวกเราที่จะไปสตุตการ์ด แปดโมงห้าสิบสองนาทีค่ะ ที่ชานชาลาที่ห้านะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เรารอรถไฟนะคะ อยู่ที่ชานชาลาที่ห้าค่ะ เดี๋ยวรถไฟจะมา แปดโมงห้าสิบสองนาทีนะคะ รถไฟขบวนนี้จะไปที่มิวนิกนะคะ แต่จะผ่านสตุตการ์ด พวกเราก็ลงที่สตุตการ์ดนะคะ ส่วนมากรถไฟที่นี่จะตรงเวลา นะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้ตั๋วรถไฟถูกด้วย How much did you pay for the uh, ticket for the train?
Uh, I paid for one person, uh, for both, I paid nearly uh, um, thirty euro
โอ เค
for both.
สองคนนะคะ ขาเดียวนี่ประมาณ
When you book early, no?
สามสิบ ยูโร
Early booking.
ตกคนละสิบห้ายูโร แต่ต้องจองเนิ่นๆนะคะ ถ้าจองด่วนเนี่ยไม่มีราคานี้นะคะ บางทีอาจจะได้เป็นร้อยกว่ายูโรได้ซ้ำไปค่ะ นี่คือรถไฟที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เอ่อเนี่ยเดี๋ยวรถไฟขบวนที่พวกเราจะไปสตุตการ์ดนี่นะคะ มาแล้ว ขบวนนี้จริงๆแล้วเขาจะไปมิวนิกค่ะ นะคะ รถไฟความเร็วสูงนะคะ จากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตไปที่สตุตการ์ดใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะคะ
พอเราขึ้นมาภายในรถไฟแล้วนะคะ พวกเราก็เดินหาที่นั่งค่ะ เพราะว่าเราจองตั๋วรถไฟคราวนี้เราไม่ได้จองที่นั่งด้วยนะคะ แล้วก็เดินหาพอเจอที่ว่าง เสร็จแล้วเราก็หาที่เก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะคะ ส่วนใบเล็กก็วาง หิ้งบนหัวเราก็ได้นะคะ ตอนนี้ได้ที่นั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ
นั่งในรถไฟสตุตการ์ดแล้วนะคะเพิ่งลงจากรถไฟ ขบวนนี้แหละค่ะ มีผู้คนก็เยอะมากค่ะผู้โดยสาร เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปค่ะ นี่ค่ะมีคนเยอะมาก นะคะ แล้วก็ขบวนนี้เขาจะต่อไปที่มิวนิกค่ะ เดี๋ยวคุณรตีก็กลับบ้านนะคะ ที่ภายในบริเวณสถานีรถไฟสตุตการ์ดนะคะ ก็จะมีผู้คนเดินเยอะแยะมากมาย บางคนก็ไม่ใส่หน้ากาก บางคนก็ใส่หน้ากากนะคะ คือตอนนี้ที่เดินอยู่ข้างนอกเขาจะไม่บังคับเรื่องใส่หน้ากากนะคะ เอ่อที่ประเทศเยอรมนี แต่ว่าถ้านั่งอยู่ภายในรถไฟเนี่ยต้องใส่ตลอดเวลานะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงรถละ ขับรถไปที่บ้านที่อพาร์ตเมนต์ค่ะ ทีนี้ประมาณ สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีนะคะ ไปกันค่ะ Welcome to Stuttgart
Oh, welcome, of course.
นะโอเค ไปค่ะ จบทริปนี้แล้วค่ะนะคะ เมืองไทย สาม เดือน แล้วก็กลับมาวันนี้อากาศดีมาก ๆ ค่ะที่สตุตการ์ด Welcome คุณรตีแน่นอนเลยค่ะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพร ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ จบทริปประเทศไทยแล้วค่ะ ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตปกติที่ประเทศเยอรมันแล้วนะคะ อีกสัก สามสี่ เดือนเจอกันอีกค่ะประเทศไทยนะคะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ
Oh, nice fresh here, huh?
ถึงประเทศเยอรมนี แล้วก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ